สวัสดีเช้าวันพฤหัสที่ 5 พฤษภาคม 2565 กับการอัปเดตประเด็นสำคัญสำหรับภาคการเงินการลงทุนผ่านทาง AWAM Morning Brief ได้ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ตั้งแต่เวลา 8 นาฬิกาเป็นต้นไปนะคะต้องบอกว่าสำหรับประเด็นที่ตลาดจับตาแล้วก็ให้ความสนใจมากนะคะ ก็คงหนีไม่พ้นเรื่องของการประชุมของธนาคารกลางสหรัฐนะคะ ซึ่งทางเฟดก็ได้มีการ release ออกมาเรียบร้อยแล้วนะคะ ว่ามีการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยที่ 0.50% นะคะทำให้ initial interest rate เนี่ยของสหรัฐเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 0.75 ถึง 1%นั่นเองนะคะ นอกจากนี้เนี่ยเฟดยังได้มีการประกาศแผนที่ย่อยปรับลดงบขนาดของงบดุลนะคะ ก็คือถือว่าเป็น positive surprise นะคะสำหรับการประชุมในครั้งนี้หลังจากที่ตลาดเนี่ยคาดการณ์ว่าจะมีการประกาศลดขนาดงบดุลนะคะที่ประมาณ 95,000 ล้านนะคะ โดยเฟดเนี่ยบ่งชี้ถึงการแบบค่อยเป็นค่อยไปสำหรับการทำ QT หรือการลดขนาดงบดุลนั่นเองนะคะ ซึ่งจะเริ่มขึ้นในเดือนมิถุนายนวันที่ 1 นะคะที่ประมาณ 47,500 ล้านนะคะ โดยจะแบ่งเป็นการ ลดขนาดของ Treasury แล้วก็ MBS นะคะที่ปล่อยให้ครบกำหนดนั่นเองนะคะ อย่างละ 30,000 ล้าน แล้วก็ MBS อยู่ที่ประมาณ 17,500 ล้านนะคะ ซึ่งจะไม่มีการเข้าซื้อเพิ่มเติมนะคะ และในขณะเดียวกันเนี่ยในเดือนกันยายนเนี่ยจะมีการเริ่มปรับลดขนาดงบดุลเป็น 95,000 ล้านนะคะ โดย Treasury อยู่ประมาณที่ 60,000 ล้าน แล้วก็ตัวของ MBS อยู่ประมาณที่ 35,000 ล้านนะคะ ซึ่งเป็นการปล่อยให้หมดอายุโดยไม่มีการเข้าซื้อเพิ่มเติมสำหรับพันธบัตรรัฐบาลเช่นเดียวกันนะคะ นอกจากนี้เนี่ยถ้อยแถลงของโพเวลนะคะหลังการประชุมก็ถือเป็น positive sector เป็น positive นะคะสำหรับตลาดหุ้นค่อนข้างมากนะคะ โดย มีการบ่งชี้ว่าการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยที่ 75 basis point เนี่ยคงจะไม่เกิดขึ้นนะคะ แล้วก็เฟดจะคง การขึ้นอัตราดอกเบี้ยที่ประมาณ 50 basis point ในการประชุมอีก 2-3 ครั้งข้างหน้านั่นเองนะคะ จนกว่าอัตราเงินเฟ้อเนี่ยจะเริ่มแฟลตลงนะคะ แล้วก็อาจจะ ต้องมีหลักฐานที่ชี้ชัดนะคะ ว่าเงินเฟ้อเนี่ยได้มีการปรับตัวลดลงแล้วนะคะ ก็หลังจากนั้นเนี่ยเฟดก็ถึงจะค่อยๆถอยสำหรับการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยแล้วก็การลดขนาดงบดุลนั่นเองนะคะ ซึ่งจากถ้อยแถลงดังกล่าวเนี่ยหลังจากที่ตลาดเนี่ยมันมีการซึมซับไปก่อนหน้าว่าจะขึ้นอัตราดอกเบี้ยที่ 75 basis point นั่นเองนะคะ ก็ทำให้ตลาดเนี่ยเหมือนกลับมาผ่อนคลายเพิ่มขึ้นนะคะ ก็ทำให้ดัชนีใน Wall Street นะคะ ก็มีการปรับตัวเพิ่มขึ้นมาแรงทั้งหมดเลยนะคะ ทุกอุตสาหกรรม แล้วก็โดย S&P 500 เนี่ยมีการปรับตัวเพิ่มขึ้นกว่า 3%นะคะ อย่างไรก็ตามค่ะการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยเนี่ยจะอิงกับสภาพเศรษฐกิจของสหรัฐที่แม้ว่า economic activity เนี่ยจะมีการชะลอตัวในไตรมาสแรกนะคะ แต่เศรษฐกิจสหรัฐนะคะยังคงบ่งชี้ถึงการความแข็งแกร่งนะคะ จากภาคการลงทุนของธุรกิจแล้วก็การใช้จ่ายของภาคครัวเรือนนะคะท่ามกลางเงินเฟ้อที่เร่งตัวขึ้นโดยราคาพลังงานที่พุ่งขึ้นจากวิกฤตยูเครนรัสเซียนะคะ แล้วก็ความกังวลเรื่องของ supply disruption จากจีนนะคะ หลังจากที่มีการระบาดทำให้ต้องล็อกดาวน์นะคะ หลังจากถ้อยแถลงของโพเวลเนี่ยทำให้ตลาดหุ้นมีการปรับตัวเพิ่มขึ้นมา ในขณะเดียวกันเนี่ย bond yield 10 ปีและ 2 ปีก็มีการปรับตัวลดลงมานะคะ โดย 2 ปีเนี่ยอยู่ประมาณ 2.65 นะคะ ก็ตลาดบ่งชี้ถึงตลาดเนี่ยลดความ ลดน้ำหนักของความเป็น hawkish ของเฟดลงนั่นเองนะคะรวมถึงดอลลาร์มีการอ่อนค่าลงนะคะแล้วก็เม็ดเงินไหลกลับเข้าสู่สินทรัพย์เสี่ยงอีกครั้งหนึ่งนะคะอีกประเด็นที่น่าสนใจคือราคาน้ำมันค่ะมีการปรับตัวเพิ่มขึ้นมาค่อนข้างเยอะนะคะอยู่ประมาณ 4% หลังจากที่ EU เนี่ยมีการประกาศว่าจะระงับการนำเข้าน้ำมันจากรัสเซียในอีก 6 เดือนนะคะทั้งนี้ประเทศในสหภาพยุโรปส่วนใหญ่เนี่ยนำเข้าน้ำมันและก็ก๊าซจากรัสเซียคิดเป็นสัดส่วนอยู่ประมาณ 25% ของการส่งออกของรัสเซียนะคะอย่างไรก็ตามค่ะการระงับ การนำเข้าน้ำมันเนี่ยอาจจะต้องเห็นชอบจาก 27 ประเทศก่อนแล้วก็ ท่ามกลางเศรษฐกิจยุโรปเนี่ยเริ่มชะลอตัวหลังจากที่เงินเฟ้อเร่งตัวขึ้นนะคะอย่างไรก็ตามนักวิเคราะห์หลายฝ่ายก็มองว่ามีความเป็นไปได้ยากสำหรับการคว่ำบาตรในครั้งนี้นะคะสรุปภาพรวมการเงินการลงทุนค่ะตลาดหุ้นสหรัฐเนี่ยมีการปรับตัวบวกในทุกดัชนีนะคะดาวโจนส์บวก 2.81% S&P 500 แล้วก็ NASDAQ เนี่ยปรับตัวบวกกว่า 3% นะคะทั้งนี้เนี่ยทุกหุ้นทุกกลุ่มอุตสาหกรรมนะคะปรับตัวบวกหมดทั้งหมดเลยนะคะโดยหุ้นกลุ่ม Energy เนี่ยปรับตัวบวกสูงสุดอยู่ที่ประมาณ 4% กว่าๆนะคะนอกจากนี้เนี่ยถ้อยแถลงของโบเวลเนี่ยที่ บ่งชี้ว่าการขึ้นดอกเบี้ยต่ำกว่าตลาดคาดการณ์ที่ 0.50% นะคะหลังจากนอกจากนี้เนี่ยก็จะมีตัวเลขของ PMI ที่ออกมาต่ำกว่าคาดการณ์นะคะอยู่ประมาณ 55.6 แล้วก็การขาดดุลการค้าของสหรัฐที่เพิ่มขึ้นนะคะ ที่ 22.33% นะคะก็ เขาเรียกว่าขาดทุนมากสุดในประวัติการนะคะก็ทำให้ดอลลาร์มีการอ่อนค่าลงนะคะแต่ระดับที่ 102.5 นะคะรวมถึง bond yield ก็มีการปรับตัวลดลงด้วยนะคะก็เป็นปัจจัยสนับสนุนให้ราคาทองคำนะคะปรับตัวเพิ่มขึ้นมาอยู่ที่ประมาณ 1,882 ต่อทริออนนะคะราคาน้ำมันก็ปรับตัวสูงขึ้นนะคะอยู่ที่ประมาณ WTI อยู่ที่ประมาณ 107 เหรียญต่อบาร์เรล เบรนท์อยู่ประมาณ 110 เหรียญต่อบาร์เรลนะคะทั้งนี้นักลงทุนรอการประชุมของ OPEC ในวันนี้นะคะตลาดหุ้นยุโรปก็ปิดปรับตัวลดลงนะคะเช่นเดียวกับตลาดหุ้นในเอเชียเช่นฮั่งเส็งนะคะก็ปรับตัวลดลงมา 1% หลังจากที่กังวลเรื่องของเศรษฐกิจจีนจะกระทบนะคะตลาดหุ้นอินเดียปรับตัวลดลงค่ะโดยธนาคารกลางอินเดียเนี่ยทำ negative surprise นะคะปรับขึ้นดอกเบี้ยอยู่มา 0.40% มาที่ 4.4% นะคะหลังจากที่เงินเฟ้อพุ่งขึ้นอย่างร้อนแรงนะคะแล้วก็เป็นปัจจัยกดดันต่อกิจกรรมทางเศรษฐกิจของอินเดียนะคะทั้งนี้เนี่ยการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยจะทำให้ผลตอบแทนพันธบัตร10 ปีของอินเดียพุ่งขึ้นแต่ระดับ 7.41% ด้วยนะคะแล้วกลับมาพบกันใหม่พรุ่งนี้สวัสดีค่ะ